โอเคนะคะทุกคนพบกับพี่นกนะคะกับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะกับช่อง YouTube Channel Bird KAEWTA LIFE นะคะ วันนี้นะคะพี่นกมีสาระดีๆเกี่ยวกับการนำเสนอเรื่อง ขายของบนออนไลน์นะคะบางคนอาจจะยังงงๆว่าเอ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่าวันนี้พี่นกก็จะมาแนะนำให้ทุกๆคนฟังแล้วก็เล่าเรื่องราวจากประสบการณ์นะคะที่พี่นกทำเกี่ยวกับการขายของบน Facebook นะคะหรือ Marketplace หรือ Facebook นี่แหละนะคะที่เราจะนำ ให้สร้างรายได้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะขายของบน Facebook นะคะคุณก็ต้องมี Facebook ก่อนนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครเข้าใช้งานนะคะ ส่วนพี่นกมีแล้วนะคะเราก็ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ไปที่ Facebook ของเรานะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เมื่อมาที่ Facebook ของเรานะคะ ก็จะเจอหน้าแรกนะคะFacebook นะคะมีคุณสมบัติที่แบบว่า โอเคมากเลยนะคะให้เราติดต่อ กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็กับทุกคนบนโลกใบนี้ที่เราต้องการรู้จักนะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งสำหรับชีวิตพี่นกก็คือFacebook เนี่ยใช้ในการขายสินค้าได้นะคะขายของได้ด้วยนะทุกคน ก็ ดีเลยแหละนะคะสำหรับบุคคลที่มองหาอาชีพเสริมหรือรายได้ที่2นะทุกคน ก็เหมาะมากเลยนะ ก็เพื่อนคุณจะมีเท่าไหร่ ไม่ได้มีความสำคัญหรือจำเป็นนะคะเพราะว่าสิ่งที่พี่นกจะมาแนะนำเทคนิคต่อไปนี้คือการขายของบน Marketplace หรือการขายของที่ Facebook Group หรือ Facebook ในกลุ่มต่างๆที่อยู่ในจังหวัดหรือต่างจังหวัดนะคะที่เรามี Facebook เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้นะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเฉพาะ สำหรับสินค้าที่เราจะ ขายโอเคนะ อาจจะยังไม่คุ้นเคยสำหรับบุคคลที่คิดว่าขายของบน Facebook ก็โพสต์ตามหน้าไทม์ไลน์ Facebook แบบนี้เหรอจริงๆไม่ใช่นะคะทุกคน ที่เคล็ดลับที่พี่นกจะมานำเสนอวันนี้คือการขายของบน Marketplace แล้วก็การขายของฟรีในกลุ่มขาย ต่างๆนะ ก่อนอื่นพี่นกจะเล่าถึง Facebook ในกลุ่ม ก่อนนะคะ ดูซิว่าเขาทำกันยังไงนะ โอเค ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องเข้าไปที่ Marketplace ก่อนนะคะ เพื่อลิงก์เข้าไปใน Facebook Group นะ ก็กดเข้าไปเลยใน Marketplace นะคะ แล้วก็ไปที่ หน้า Market ของเรา แล้วก็ไปที่ Profile Market นะส่วนตรงนี้ก็จะไม่ใช่เกี่ยวกับ Facebook แล้วนะ เป็น ฟีเจอร์หนึ่งที่ Facebook เขามีให้เราสำหรับพ่อค้าแม่ค้า หรือสำหรับท่านใดที่ต้องการขายสินค้านะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวคนนะ เมื่อมาตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเจอ โปรไฟล์การค้านะคะ ที่พี่นกเอาเมาส์ล้อมรอบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีกล่องข้อความนะคะ ก็ นี่คือ รายการของเรานะคะ พอถัดลงมาเกี่ยวกับการขายนะคะ นี่เลยตรงนี้นะคะ ก็คือ สินค้าของเราจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ถัดลงมาก็จะมี ผู้ติดตามเพจนะ พอเจอผู้ติดตามเพจเสร็จแล้วก็ เลื่อนต่ำลงมาก็จะเป็นการตั้งค่า ในการขายสินค้าของเรานะคะทุกคน นี่เลย พี่นกก็จะมีกิจกรรมล่าสุดของพี่ก็ได้โพสต์ขายบ้านนะคะ ขายรถยนต์ ขายบ้านมือสอง ขาย everything ทุกๆอย่างที่จะทำให้เป็นเงินแบบ เราไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อย นะคะ กับเผชิญกับฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อนนะคะ เรา control จากที่นี่ เราก็ปิดการขายได้แล้ว หรือเราก็มีลูกค้าเข้ามา walk in หน้าร้านเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประเด็นของการทำธุรกิจออนไลน์คุณต้องเป็นมืออาชีพนะทุกคน คำว่ามืออาชีพนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะทำคลิปออกมาไว้ต่างหากนะคะ ถ้าพูดไปมันจะยาวเว่นเวอร์นะ ณ วันนี้พี่นกมาสอนเกี่ยวกับการ ลงสินค้าที่ Marketplace แล้วลงสินค้าที่กลุ่ม Facebook Group ชัดเจนนะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พี่นกก็จะ มาดูว่าสินค้าพี่นกที่พี่นกลงไปนั้น มีกลุ่มไหนบ้าง แล้วก็มีตรงไหนบ้างนะ ก็เข้าไปเลยปุ๊บนะ พอเข้ามานะคะทุกคน ก็จะเจอนะคะ สินค้าที่มีการเปิดลีดให้ลูกค้ามาเจอสินค้าแล้วนะ พอเข้าไปนะคะ ปุ๊บนะ เราก็จะเจอ ตรงนี้นะคะ สินค้าของเราแล้วก็โปรไฟล์รายละเอียดสินค้าที่เราโพสต์ขาย เมื่อกดออกมานะคะ เราก็จะมาที่ เอาตีสีขาวแล้วกัน เราจะเข้าไปดูว่า ตรงนี้นะคะ มีผู้คนเข้ามาดูหรือยัง พี่นุกลงไว้แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้จะบอกรายละเอียดได้หมดเลย ลงขายทั้งหมด 19 แห่ง เราเข้าไปดูกันนะ นี่ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ ในฟีเจอร์นี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มเติมรายละเอียดสินค้าเราเข้าไปได้ แล้วก็เมื่อขายแล้วเราสามารถทำ กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อที่ ทำว่าเครื่องหมายขายแล้วนะคะ หรือกดปุ่มตรงนี้เพื่อลบสินค้า นะ นี่เลย ทั้งหมดทั้งมวลเรามาดูตรงนี้ สินค้าทั้งหมดมี 19 แห่ง ก็คือใน Marketplace 1 แห่ง แล้วก็ในกลุ่มสินค้าขายดีนะ 1 รถบ้าน 99 2 มือ 2 เชียงรายผ่าน ตรงนี้นะคะเป็น Facebook Group นะคะ ที่เกี่ยวกับสินค้านั้นๆนะคะ คุณขายรถคุณก็ ไปขอเข้าอยู่ในกลุ่มนะคะ พี่นกก็เป็นแอดมินกลุ่มเยอะมาก เดี๋ยวพี่นกจะเอามา ลิงก์มาทิ้งไว้นะคะ ทุกคนก็จะได้สามารถดูได้ด้วยนะ แล้วก็เข้าไปขายสินค้าได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็มีคนดูสินค้านะคะ 3 ครั้งนะคะ ยังไม่มีการแชร์ ยังไม่มีการอะไร แค่นั้นกดออกนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูที่ Accord สุดหรูนะคะ ที่ลงเมื่อเช้านี้นะ เข้าไปนะคะ มี 19 รายการเหมือนกัน หมายความว่าพี่นกลงไว้ที่ 19 กลุ่มนะทุกคน เมื่อเลื่อนมานะ เราก็จะเจอมีคนดูทั้งหมดนะคะ 16 ครั้งนะ ก็มีที่ไหนบ้างนี่เลย นะ ที่ตรงนี้เลย นี่ ก็จะเป็นรายการที่เราลงขาย นะคะ โอเค เรากดออกมา ต่อไปนะคะ เราต้องการ ลงสินค้านะคะ โอเค เราไปจัดการลงสินค้าของเราได้เลย ครั้งแรกเมื่อเราเข้ามาที่ กล่องนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็น Marketplace นะคะ เรากดตึ้งเข้ามาปุ๊บ เราก็จะมาเจอ ถ้าเราจะโพสต์ขายเรามา ไปที่ขายนะ ตรงนี้ที่พี่นุเอาเมาส์ชี้ไว้นะทุกคนนะ ไปที่ขาย กดปุ๊บ จะมีให้เราเลือก มีสินค้าทั่วไป ของใช้ในครัวเรือน โน่นนี่นั่น มือถือนาฬิกาลงตรงนี้ ยานพาหนะรถยนต์ รถเก๋ง มือสอง ลงตรงนี้ บ้านลงตรงนี้ สมัครงานลงตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราจะไปที่ ยานพาหนะนะ เมื่อเรามาที่ยานพาหนะ เราเลือกไปที่รูปนะคะทุกคน อย่างเช่น Accord เนี่ยพี่นกเคยลงแล้ว รับรองว่าเขาจะไม่ให้ลงซ้ำนะ แต่ตอนนี้พี่นกจะ ยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วกดเรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาดูได้นะคะ ใส่ราคาเข้าไปนะคะ ใส่ราคาเข้าไปในความเป็นจริงนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องสับสนหรือสงสัยในรายการสินค้านะคะ ส่วนรายการสินค้านะคะ คุณก็พิมพ์ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วคุณก็ไปที่ถัดไปนะ ตรงนี้ ที่พี่นกวงไว้เนี่ย ก็คือมันจะมาปรากฏใน Marketplace เมื่อมาปรากฏใน Marketplace แล้วก็ตัว Facebook คุณนะ อยู่ในกลุ่มต่างๆ กลุ่มต่างๆ ก็จะปรากฏด้วยทั้งหมด 20 กลุ่มหรือเยอะกว่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ คุณก็ใส่ไปได้เลยเกี่ยวกับสินค้านะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการขายรถนะ นี่ เสร็จแล้วคุณก็กดเผยแพร่ เพียงเท่านี้นะคะ สินค้าของคุณก็จะไปอยู่ที่ Marketplace 1 ที่ 2 ก็จะไปอยู่ที่ กลุ่ม Facebook Group ต่างๆ ที่เขาให้เราลงขายสินค้าฟรี นะคะทุกคน นี่แหละนะคะ เคล็ดลับที่พี่นกมา แนะนำแล้วก็มาสอนวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังไม่มี Facebook นะคะ ก็ไปสมัครซะ มีแล้วแต่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มนะคะ พี่นกจะ นำกลุ่ม capture กลุ่มมาไว้ข้างๆตรงนี้นะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามีกลุ่มไหนบ้าง คุณก็แค่พิมพ์ชื่อกลุ่มนะคะ การพิมพ์ชื่อกลุ่มนะคะ ว่าคุณจะเข้ากลุ่มไหน นะคะ ก็ไปที่ตรงนี้เลยทุกคน ไปที่ หน้า Facebook หน้าแรกละค่ะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าพี่นกเน้นเรื่องการสอนนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ คุณก็กดเข้าไป แล้วก็ พิมพ์ไปเลยว่าคุณจะต้องการเข้ากลุ่มไหน อย่างพี่นก ซื้อขายที่ดินเชียงรายนะคะ คุณก็กดเข้าไป ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะ มันจะมีตัวบอกมาว่า กดเข้าร่วมกลุ่มนะคะ พอคุณกดเข้าไปนะคะ ก็จะมี แอดมินเขาก็จะให้คุณสแกนคุณว่าคุณ เข้าใจกติกากฎของกลุ่มได้ดีหรือเปล่า คุณก็รบกวนนะคะ ตอบคำถามนะคะ เพื่อที่ว่าแอดมินจะได้รับพิจารณาคุณเข้ากลุ่มโดยไวนะ แค่นั้นแหละนะคะ อีกอย่างที่เขาให้คุณตอบคำถาม เพราะว่าเขาป้องกันคุณว่าคุณจะเป็นเฟิร์มแวร์หรือสปายแวร์ก็คือไวรัสต่างๆหรือเปล่า กรณีที่ไม่ใช่คนนะคะ จะอ่านภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็จะตอบไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนเนี่ย อย่างเช่นเขาถามว่าคุณต้องการซื้อหรือคุณต้องการขาย ถ้าคุณต้องการทั้งสอง คุณก็ต้องพิมพ์ว่าคุณต้องการทั้งสอง เพราะว่ามีแต่คนเท่านั้นที่คิดได้แบบนี้ ส่วนเป็น AI นะคะ ที่เขาปล่อยมาไม่ว่าจะเป็นสปายแวร์หรือ ไวรัสต่างๆ จะไม่รู้ความหมายของมนุษย์นะ โอเค พี่นกก็จะบอกทริคนี้ไว้ เหตุผลที่แอดมินถามนะคะ อย่าไปโกรธเขา เพราะว่าเขาป้องกันไวรัสเข้ากลุ่ม ถ้าเข้าปุ๊บแล้ว ก็คือล่มทั้งกลุ่มนะคะทุกคน ใครที่อยู่ในนั้นไวรัสเข้าถึงหมดนะคะ แล้วก็จะต่อมาถึงเพื่อนเราใน Facebook ด้วย เขาก็เลยป้องกันไว้นะทุกคนนะ เมื่อมาตรงนี้อย่างเช่น คุณต้องการที่จะขายของใน กลุ่มของพี่นกละกันนะ ก็คือ ซื้อขาย รถบ้านมือสอง อันนี้เป็นกลุ่มของพี่นกนะ ก็คือเมื่อคุณ กดเข้าร่วม มันก็จะมีมาให้คุณกดเข้าร่วมนะทุกคนนะ พี่นกก็จะมารับคุณนะคะ ขอให้คุณตอบคำถามที่ตรงประเด็นที่พี่นก เขียนไว้ให้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ คันนี้ขายแล้วนะคะ พี่นกก็จะมาปิดการขายเลย ก็คือเข้าไปที่ ไข่ปลา3จุดนี้นะทุกคน เสร็จแล้วจะมี บันทึกสินค้าแก้ไขโพสต์นะคะ แล้วก็ลบสินค้า แล้วก็ทำเครื่องหมายว่าขายแล้ว เราก็จะทำเครื่องหมายว่าขายแล้วนะคะ นี่เลย คุณต้องการขายที่ไหน ไม่ต้องการตอบก็กดถัดไป แล้วก็กดเก็บ เห็นไหม สินค้าของเราก็จะ ทำการขายหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อขายหมดแล้วคุณต้องการลบนะคะ คุณก็เข้าไปแล้วก็ลบสินค้านะคะ ทุกคน ลบโพสต์ เห็นไหม โพสต์ก็จะถูกลบออกไปนะคะ ต้องใช้เวลา Facebook ในการ แจ้งฟีเจอร์นิดนึงนะคะ โอเคนะคะ มีเมนูไหนอีกที่ต้องการทราบนะคะ นี่คือเทคนิคและวิธีการขายสินค้า นะคะ บน Marketplace แล้วก็ขายฟรีที่ Facebook Group นะคะ คำว่าขายของใน Facebook นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยโพสต์ขาย บนไทม์ไลน์แล้วมันจะไปได้ยังไง โพสต์ขายบนไทม์ไลน์นะคะ ข้อดีก็คือ เพื่อนของคุณจะมาเห็นนะคะ ถ้าเพื่อนของคุณต้องการสินค้านั้นนะคะ สินค้านั้นก็โดนซื้อ แต่ถ้าเพื่อนของคุณไม่ต้องการนะคะ ก็คือเคล็ดลับที่พี่นกบอกไว้ก็คือโพสต์ใน Marketplace แล้วก็โพสต์ลงที่ Facebook Group นะคะ โอเคนะคะ พี่นกอาจจะไม่ใช่นักขายมือทองนะคะ แต่ก็ทำยอดได้เดือนละหลายๆหมื่นนะคะ กับการ ขายสินค้าออนไลน์นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่า มันขายไม่ได้หรอกนะทุกคน มันมีความเป็นไปได้หมดนะคะบนโลกใบนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ใครที่ต้องการให้กำลังใจพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วท่านใดที่ต้องการมีรายได้ก็ไปลงมือทำเลยนะคะ เทคนิคความสำเร็จคือลงมือทำทันทีในสิ่งที่คุณรู้เพิ่งรู้มานะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะจริงไม่จริงคุณลองแล้วคุณจะได้เกิดคำถามในใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะ ได้เรียนรู้นะคะ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะคะ คุณไม่ต้องเชื่อใคร คุณไม่ต้องเชื่อพี่ แต่เพียงแค่คุณลงมือทำ นะ ในสิ่งที่คุณต้องการหรือในสิ่งความฝันของคุณนะคะ ก็จะเข้าใกล้ความฝันของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เงินที่หามาได้นะคะ ต่อยอดชีวิตให้มันถูกวิธีนะคะ ไม่ว่าจะนำไป เสริมทักษะอื่นๆ นำไปเรียนรู้ในคอร์ส นำไปซื้อหนังสือดีๆมาอ่านนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนไปก่อนนะคะ